ท่องเที่ยวสมุย-พะงันคึกคัก ตำรวจท่องเที่ยวชวนดาวน์โหลดแอป Thailand Tourist Police เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรยากาศช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีความคึกคัก นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ เริ่มเดินทางมาท่องเที่ยวเฉลิมฉลองช่วงวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่เป็นจำนวนมาก โดยที่ท่าเทียบเรือของบริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัดตำบลแม่น้ำ ได้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาพักผ่อนที่เกาะสมุย และได้เดินทางไปเที่ยวต่อที่เกาะพะงันและเกาะเต่า ทำให้แต่ละเที่ยวเรือมีผู้โดยสารมาซื้อตั๋วเดินทางกันเต็มทุกที่นั่ง ขณะที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะสมุยนำอาสาสมัครชาวต่างชาติ ร่วมกับกอรมนภาคสี่พื้นที่เกาะสมุย มาดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว บริเวณท่าเทียบเรือ พร้อมประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยว ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Thailand Tourist Police เมื่อติดตั้งแล้วจะทำให้นักท่องเที่ยวสามารถติดต่อตำรวจท่องเที่ยว และแจ้งเหตุฉุกเฉิน พร้อมทั้งแชร์ location ได้แบบออนไลน์ โดยตำรวจท่องเที่ยวสามารถเข้าให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้อย่างทันท่วงที สำหรับนักท่องเที่ยวหลักของเกาะสมุยยังเป็นกลุ่มยุโรป และที่มาเกาะสมุยมากที่สุดได้แก่เยอรมัน ฝรั่งเศส อังกฤษ ออสเตรเลีย อิสราเอล และอินเดีย ที่เป็นตลาดท่องเที่ยวแถบเอเชีย ซึ่งเป็นตลาดท่องเที่ยวที่น่าสนใจ โดยตัวเลขจากการจองที่พักเกาะสมุยในช่วงวันขึ้นปีใหม่ มีการจองมาแล้ว แปดสิบห้าจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ แยกเป็นผู้เยี่ยมเยือนนักท่องเที่ยวคนไทย ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบสาม คน นักท่องเที่ยวต่างชาติ สี่หมื่นสองร้อยหกสิบสาม คน คาดการรายได้คนไทยอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท และชาวต่างชาติอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่งหก ล้านบาท
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน